สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแฟนคลับ ทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้าเด้อ มาฮอดตี 5 ครึ่งเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
หมานบ่หมานก็ติดตามยายไปหากับยายเด้อแฟนคลับ ทางในหรือต่างประเทศเด้อจ้า แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าเด้อจ้า รุ่นยายสิหมานบ่มื้อนี้เต็มกะตาบ่จ้า ไป ไปลุย ไป พ้อเลยที่เจ้า อู้ ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเด้อจ้าเด้อนี่ ให้เบิ่ง เออ เห็ดละโงกเหลืองงามๆเด้อจ้าเด้อ นี่เฒ่า
มาพี่น้องเนาะ
นี่เด้อจ้า สองดอกเด้อจ้าเด้อ
ดอกเนี่ยกัน
เห็ดละโงกเหลืองเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาเขื่องในเด้อจ้า เขื่องในจังหวัดอิหยัง อุบล
อุบล
เด้อจ้าเด้อ นี่ พิกัดยายมา
งามๆ
เออ
ตั้งแต่ห้องกระตาอยู่ พี่น้อง
นี่สองดอกเด้อจ้า นี่เจ้า นี่ดอกหนึ่ง ถอย
ไข่มันพี่น้อง
ไม่หยังเฒ่าจังหน่อยอะแท้
เห็ดโพนพี่น้อง เห็ดโพนบ่นี่ เห็ดเขาไข่พี่น้อง
เห็ดบ่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยมันงามดี
ได้ใส่ปุ๋ยงามดี
เด้อจ้า เห็ดขี้เถ้าดอกหนึ่งเด้อจ้า งามๆ พี่น้อง เห็ดขี้เถ้า ข้าวแป้งก็เอาข้าวแป้งเนาะพี่น้อง <laughs> เก็บหยังก็เอามือ เอาพี่น้องมาลุ้นเบิ่ง
มันแม่นบ่ล่ะ
ไผ แม่นเห็ดข้าวแป้งแหละ หยังก็ให้หมด สิกินได้ พี่น้องเอ้ย เห็ดโพนหรือเห็ดไข่เขียวเนาะเจ้าเนาะ
เห็ดไข่
ดอกงามๆเด้อจ้าเด้อ จุ่มงามๆ เอ้า แม่น
ดอกหนึ่งพี่น้อง นำมาขาขาว
ขาลายเด้อพี่น้องนี่ ดอกจุ่มๆมัน คนก็หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ เขาเงี่ยงกันละพื้นละอึด นี่เห็ดลังเหลงามๆ อู้ เห็ดเผิ่งแซ่บตัวนี่ นี่ บ่แม่นเห็ดลังเหล เห็ดเผิ่ง ลังเหลงามนะ เสาแข็งก็ดอกอยู่เนาะ
เห็ดลัง
จ้า เห็ดขี้เถ้าด้วยจ้า นี่ดอกงามๆ ดอกหนึ่ง ขาวดินด้วยจ้า นี่ดอกหนึ่งงามๆ ขาวดินงามๆด้วยจ้า นี่ เอาลูกเดียวที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ เฒ่า
แดงพี่น้อง
เห็ดน้ำหมากงามๆ เอาเฒ่า เห็ดโพนหน่อยด้วยจ้านี่ นี่ จ้าเด้อนี่ ดอกงามๆนี่ เห็ดขาวดิน เห็ดเผึ้งนะ เห็ดเผิ้งหวานเก็บเท่าเก็บนี่
หาขาล่ะเด้อพี่น้อง
จ้า สองดอกเด้อจ้าเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง เก็บเห็ดเถามาเก็บเห็ดโพนสองจูม งามๆ นี่ บังแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ จูม ยายเคลียร์ไปลองงองเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย
ดอกหนึ่งสิบ่มี
ดอกหนึ่งขอยเคลียร์เด้ พุ้นเด้ พุ้น
ต้นนั้นจะเริ่มเลย
เออ เห็ดรังแหล่ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็ดรังแหล่
งาม
อุ้ย บัง ขาวดินจ้า เห็ดน้ำหมากดอกงามๆ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย พี่น้อง เห็นแต่เห็ดมันปูเต็มอยู่นี่ เจ้าเก็บเห็ดมันปูก่อนบ่ เออ เอาหาเห็ดอันนี้ก่อนนะ ข้าวแป้งเด้อจ้าเด้อ เห็ดข้าวแป้งก็เก็บเอาให้มันหมด มาเถามา มาเลย มาเห็ดข้าวแป้งเขา นี่ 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 งามๆ เด้อจ้าเด้อ เห็ดอะไรก็เอาให้หมด ได้กินได้ ดอกงามๆ เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้า เห็นบ่
งามเด้อครับ บ่ายไปขอ
เห็ดข้าวแป้ง นี่ เห็ดโพนเขาจะเอาไปหมดเลยตัวบ่เห็น เห็ดข้าวแป้งนี่เลยจ้านี่ ดอกงามๆ มาเถอะ เห็ดข้าวแป้งก็เอาโคตรหลาย เห็ดละโงกครับ จักดอก จักดอก
ดอกเดียวครับ
ดอกเดียวจ้า เหลือหูเหลือตาเขานะเถอะ
ดอกมันบ่พอปุ๋ย
เห็ดข้าวแป้งงามๆ มันถืกฝนตก พี่น้องเอ้ย ฝนตกมากเลยจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดงามๆ เลยจ้า เห็ดรังแหล่ อุ้ย เห็ดโพนไหมล่ะ เห็ดโพน เห็ดโพนพี่น้อง เออ เหลือหูเหลือตาเพิ่น
อยู่เห็ดไข่หน่อยพี่น้อง บ่หน่อยแล้ว ใหญ่เติบละ
<laughs> ไป รีบมาเอาเนาะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ดอกงามๆ <laughs> เมื่อรถไปข้างไหน ข้างหัวเนาะ อัน โอ้ย รถไปข้างไม่ตกนะ แดงเด้อจ้า นี่สองดอกเฮียงกัน สามดอก เออ หมอบลงงองอยู่ อาดอยู่เทิงโพน เห็ดข้าวแป้ง <laughs> เห็ดขาวดิน ดอกงามๆ หลงเหลือคือเห็ดขาวดินเนาะสาว <laughs> จ้า คู่กันงามๆ นี่ ถืกฝนกะมนคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่กำลังออกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ จูมเห็ดข้าวแป้ง เก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวแป้งดอกหนึงจ้า ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะมาไก่เอาโพด ก็เล่มเห็ดข้าวแป้ง เห็ดโพดมาท่านเขาดอกพี่น้องเอ้ยเขาเงี่ยงเอาหมด ปลากระแป้น พี่น้องเบิ่งกี่ล่ะบ่มี ใบใหม่ใบไหลเลย แป้งดอกงามๆเลยจ้านี่ นี่ เอา เห็ดหยังล่ะเฒ่า เห็ดปวกตาลใหญ่เด้อจ้าเด้อ
ตาดครับ
เออมือดอกแหลกแหกมานมือนี่ เออเอาดึงขึ้น เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ขาวดีพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่
ขาวดี
หมานหมานหมานแล้ววันนี้หมานเห็ดปวกตาลละให้หมานเห็ดปวกแดงเด้อจ้าเด้อปวกไผ่เด้อจ้า ดอกใหญ่ๆเนาะเฒ่าเนาะเออหมานหมาน
เบิ่งดอกนี้กันมัน
เอาเบิ่งดอกนี้เบิ่งเฒ่า เอา
ดอกนี้ก็แม่นคือกัน
เอาหันดากมาหยังเถอะเพียงหลัง เออ ดอกที่สองเด้อจ้าเด้อ เอาไง
สิเฒ่าแน่เลยแหละพี่น้อง
เออเฒ่าเก่าเถอะตัวบ่เฒ่าดอกเอา นี่สองดอกเฮียงกันเด้อจ้าเด้อ งามงามงาม
จุ่มๆงามๆไปทางใด
เออ เอา <laughs> ถึงก็นี่ยังงามใหม่ <laughs> โผย
เห็ดปวกตาดพี่น้อง เห็ดปวกตาดเร็วๆๆ
เห็ดปวกตาดใหญ่นะเขา
ดอกนี้ดอกเดียว
เออ ดอกที่สามเด้อจ้าเด้อ นี่ เอาเฒ่าเก็บ
เก็บ
พ้อดอกใหญ่เนาะที่เฒ่าเนาะ ดอกที่สามดอกนี้เด้อเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า ปวกตาดเด้อพี่น้อง ปวกตาดเด้อครับ
<laughs>
ปวกตาด ปวกตาด
เออ โอ้ย ดอกงาม
เจ้าของเพิ่นกินอยู่ทีละพี่น้อง
นะ ให้เอาออก เออ
เจ้าของเพิ่นกิน นี่
โอ้ย แม่นถึงคูเลย พี่น้องเออ
เป่าก่อน
เอา เห็ดปวกจิก ให้จักดอก
สามสี่ดอกนี่มันสิไหวแล้วนี่
เอา
ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง พอแล้วครับ
อุ้ย กินแล้วครับ กินเกือบหมดแล้วครับ
<laughs> นี่ดอกงามๆ
นี่
เออ
ดอกนี้บ่กินดอกครับ นี่ เจ้าของเพิ่นกินหมดครับ เจ้าของเพิ่นไต่แซวอยู่นี่ ขี้ออกซะ
<laughs> ไงจด โว้ย เจ้าของเอง พี่น้องเอ้ย <laughs> งามๆอยู่เนาะ แถวเนาะ เออ เห็นยังไงแต่ทอง เอื้อมดีคัก เออ ไป ยายเคลียร์กระแป้งล่มไปลงงองเลย กระแป้งดอกงามๆนี่ บ่ดนก็เป็นของเฮาหมานบ่เท้า นี่คอยยังหมาน
มัน
เออ ตาบ่ไปหม่องใด
ตาไว้ไปตา
ตาบ่ได้ตาเดียว โอ้ยังจักกิโลละ
7 กิโล
ไห้ เออ ดอกงามๆนะจ๊ะเนาะ
จ้า ครับผม
เดี๋ยว
เก็บเลยเด้อพี่น้อง
ดอกจิก
เห็ดครับ เห็ดปวกจิก ดอกหนึ่ง
โอ้ย ย่างละดอก ดอกเลย
เบิ่งที่ละพี่น้อง เจ้าของเพิ่นเจาะแล้วนี่
เออ มีแต่ของเพิ่นกินเนาะเฒ่า อีโต๊ดดอกหนึ่งด้วยจ้า เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้อง ขอนนี่งามงาม กินได้บ่นี่ เอ้ย งามอีหลีเฒ่า มาเบิ่ง มาเบิ่ง เอาเบิ่ง เห็ดหยังงามๆ เบิ่ง เอาเบิ่ง
งามอยู่
มันเป็นไม้พันศาสตร์ได้ไหม อันนี้ยังแซ่บ
กุ้งดง
เออ กุ้งดงเนาะ ว่าเขาหูกินบ่พี่น้อง คันเขาหูกิน คันเขาหูกินก็บอกยายแหน่เด้อ ยายจะเอาไปกินนี่ อันนี้ช่วงนี้ยายบ่เอาดอกนี่ ตัวยายเห็นนี่ เขาเอิ้นอิหยัง กุ้งดง อีหยัง
ต้นบักสัน
ติ ยายก็สิเอาไปผสมกันแกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แกงแซ่บคือกัน เอาเท้า ไงดอกหนึ่งก็เอาไป
อื้อ คอยเจ็บคอยไง มันสิได้ตอนค่ำเด้อพี่น้อง
เห็ดปวก เห็ดปวกหลังดำเด้อจ้าเด้อ
เป้า
งามๆ โอ้ย เหลือใจแต่ขา ก็เป็นหมู่นี่นะ
งาม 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 งามครับเลยครับ งามยังครับเลยครับ งามจังครับเลยครับ
อ๋อ ไม่ยังเห็นเด้อ เก็บแต่เห็ดเมาติ บรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เห็ดผึ้งกระเพาะเด้อจ้าเด้อ นี่มานี่กะ กลัวสิยัง กลัวสิหมาน เห็ดขาวดินอีกดอกหนึ่งเด้อจ้า งามๆ ดอกหนึ่งเด้อจ้า อีกสองดอก งามๆ เด้อจ้า
พี่น้อง
ให้เอาเก็บเด้อจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดขาวดิน
ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยเด้อพี่น้อง นี่งามกว่าหมู่เลยเด้อนี่ แน่นอน อุ้ย เจ้าของเพิ่น
ขอเพิ่นกินดีเนาะ โคกนี่ เขาแป้งก็เอาเนาะพี่น้อง งามๆ ตามล่าหาเห็ดปวกก็บ่พ้อ พี่น้องเอ้ย เห็ดข้าวแป้ง เห็ดหน้าหมาก สองดอกในกัน ผัวจะเห็ดหน้าหมาก ผัวก็จะไปทางไหนดอก โอ้ย คุ้มหลายก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ หางัดทางงัดหลายก็บ่เห็น ฝนก็สิตกแล้วนี่ หมากก็มุนมืดเนาะพี่น้อง เอาบ่ได้ซ้ำนี่ อุ้ย เปื่อย เอาบ่ได้ บ่เอา เอ้ย งัดทางงัด เห็ดหน้าหมากก็ได้ดอกเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ตามล่าเห็ดปวกบ่ ตามล่าเห็ดปวกแดงบ่ได้เลย ได้เห็ดหน้าหมากกับเห็ดรวม จ้า ดอกหนึ่ง
เห็ดขี้ตดนี่น้อง ดอกงามๆ ที่แล้วก็เอื้อมตดแตก เออ
อะไรอีกล่ะตาทองนั่น โอ้ย <laughs> ไปไปไป ตาทองมื้อนี้ช่วย ช่วย บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็ดปวกเลย บ่เห็นเห็ดเลยตาทอง ลมอื้อลง เห็นแต่ยาย ได้แต่ยายเลยมื้อนี้ บ่คือ บ่คือ บ่คือตาทอง ไว้ทับไป เมื่อล่ะ ถอยทับไปหา ถอยทับไปหารถ บ่ทันถึงรถอยู่ จุ๊บ จ้าเด้อ ออกมาฮอดรถแล้ว ตอมก็แล้ว นี่ของตาทอง เอาแขนออก นี่ของตาทองเด้อจ้าเด้อ
ของตาทองเอาแขนออก
ได้หลายอยู่อ้วน ได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ ได้เต็มกะต่าน้อยอยู่เด้อจ้า ตัวนี้ก็ของลูกเจยลูกวิทย์เด้อจ้าเด้อ ได้เต็มกะต่าน้อยสู่คนอยู่เด้อจ้าเด้อ ยายสิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ มาฮอดรถแล้ว ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ได้หลายๆอยู่ แต่ก็คนละกะต่าน้อยอยู่ นกกะต่าใหญ่ไหมล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ แต่ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้า ไป ไปเฮือนเฮาบัดนี้ ลุก เด้อจ้า นี่ยายมาฮอดเฮือนแล้ว ยายก็ได้หลายอยู่ นี่ ได้พาเขาหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ดอกบ่ค่อยงามดอกจ้า มันถืกฝน นี่ ได้แกงบักใหญ่อยู่ เด้อจ้าเด้อ นี่มาฮอดเฮือนแล้ว